นี่แหละค่ะก็เป็นเสียงยืนยันของคุณหมอนะคะ ว่าสุนัขทรงเลี้ยงที่วังสระปทุมเนี่ยนะคะ สุขภาพแข็งแรงมากๆค่ะทำไมคุณสุนัขทั้งหลายถึงได้สุขภาพแข็งแรงขนาดนี้คะเนี่ย
สุนัขที่นี่นะคะ สมเด็จพระเทพรัตน์ท่านทรงย้ำว่า เลี้ยงเขาให้ให้เหมือนกับเขาอยู่บ้าน อย่าไปผูกเขา ปล่อยให้เขาอยู่อย่างธรรมชาติอย่างเวลาเอามาวิ่งเขาก็จะจะมีความสุขที่สุดคือตอนที่เขาออกมาวิ่ง และเขา กินอาหารที่สมบูรณ์ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าน้ำหนักมากเกินไป คุณหมอก็จะให้ทานอาหารสั่งมาว่าอ่ะตัวนี้ต้องลดน้ำหนักนะ ก็ลดน้ำหนัก แล้วก็ทุกวันเขาจะนอกจากออกกำลังกับท่านแล้วเนี่ย ทุกเย็นจะได้คุณครูจะพาวิ่ง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเผื่ออย่างตัวนี้ข้อสะโพกไม่ดีนะ ก็มีไปว่ายน้ำ แล้วก็มี
อืม
swimming pool swimming pool ของสมเด็จพระเทพรัตน์ไม่อนุญาตให้คนลงแต่อนุญาตให้สุนัขลง
The tide is high, but I'm holding on. I'm gonna be your number one. The tide is high, but I'm holding on. I'm gonna be your number one.
นับเป็นโครงการดีๆของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ท่านทรงมีใจเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย ไม่เฉพาะสุนัขทรงเลี้ยงของพระองค์ท่านเท่านั้นค่ะ เพราะโครงการดีๆอย่างโครงการแป๊ะฮวยช่วยเพื่อน หรือการบริจาคโลหิตของสุนัขทรงเลี้ยงถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนสุนัขในยามเจ็บป่วยเช่นเดียวกับมนุษย์นั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะ เราก็ยังคงอยู่ที่วังสระประทุมเหมือนเดิมค่ะ เพราะเราจะไปชมความน่ารักและความสามารถของสุนัขทรงเลี้ยงของพระองค์ท่านกันค่ะ แต่ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ ที่นี่ยังมีสัตว์ทรงเลี้ยงประเภทอื่น ๆ ที่พระองค์ท่านทรงให้ความสนพระทัยไว้อีกหลายชนิดเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้างต้องติดตามให้ดีค่ะสำหรับสัปดาห์นี้สาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ